ครับเรียนท่านผู้อำนวยการวรรณดลสุขาทิพยพันธ์ คณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับผมครู Natchaphon Kalaphakdi ในนาม หัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับก็ ขอพูดคุยกับคุณครูนิดนึงนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนทางไกล อยู่ที่บ้านนักเรียนนะครับในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับหรือเราเรียกว่าโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้น จากการที่เราได้สำรวจนักเรียนไปแล้วนะครับว่า นักเรียนเนี่ยค่อนข้างจะมีความพร้อมพอสมควร เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทางไกลนะครับโดยเฉพาะมีเครื่องสมาร์ทโฟนมีระบบอินเทอร์เน็ตค่อนข้าง เราเรียกว่า เกือบครบก็ได้นะครับก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะครับนโยบายของรัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตเก้าเราเนี่ยนะครับก็ได้ให้นโยบายว่าเราควรจะมีการเตรียม แล้วก็จัดการเรียนการสอนทางไกลนะครับ ในส่วนของฝ่ายวิชาการก็ได้รับคำถามจาก ท่านผู้ปกครองแล้วก็ ท่านผู้บริหารนะครับว่าจะทำอย่างไร ซึ่ง ซึ่งจากที่เราได้ประชุมกับสพทเนี่ยนะครับประชุมประชุม conference เนี่ยนะครับก็จะทราบดีว่าเรามี เราเรียกว่า ดี แอล ที วี นะครับ ซึ่งเป็นมูลนิธิ ศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยนะครับก็ได้สนับสนุนซึ่งตรงนี้ส่วนมากถ้าเกิดดูจาก จานดาวเทียมเนี่ยนะครับจะเป็นระบบ เค ยู Band ซึ่ง นักเรียนเนี่ยมีน้อยมากนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่นักเรียนตอบแบบสอบถามมาเนี่ยก็จะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะใช้ได้อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับช่องต่างๆนั้นเราก็คงบางครั้งเข้าไปดูไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเว็บหนึ่งที่เราเตรียมสำหรับการจัดการเรียนการสอนทางไกลนะครับ ก็ขอให้คุณครูได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับโดยเฉพาะเตรียมการสอนชมการเรียนการสอนครับเตรียมการสอนไว้ได้เลยนะครับมีตารางออกอากาศนะครับชมสดหรือชมการสอนล่วงหน้าย้อนหลังได้หมดเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงของ เราจะเป็นม หนึ่ง ม สอง ม สาม ซึ่งม หนึ่ง ก็ยังไม่ได้เข้ามาจริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเริ่มเตรียมแล้วนะครับม สอง ม สาม เราก็สามารถที่จะให้เขาได้ศึกษาได้เลยนะครับไม่อยากให้เขาว่างเว้นไปนานอันนี้ก็คือคือเราคิดในแง่บวกนะครับว่าลักษณะอย่างนี้นะครับก็เป็นผลดี ดีกว่านักเรียนไปเล่นเกมหรือว่าไปเที่ยวอยู่เฉยๆนะครับหรือถ้าเกิดใครดีหน่อยก็ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะครับอันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเรียกว่า ดี แอล ไอ ที นะครับ ซึ่ง ดี แอล ไอ ที นั้นเนี่ย เรามีมานานแล้วนะครับในส่วนของมัธยมศึกษาเราเนี่ยมีมานานพร้อมๆกับ ดี แอล ที วี เพราะ ดี แอล ที วี นั้นเขาจะเน้นไปที่ประถม ส่วน ดี แอล ไอ ที นั้นจะเน้นไปที่มัธยมนะครับซึ่งเป็น สื่อต่างๆที่ขึ้นไว้ให้ นะครับก็จะมีไว้คราวนี้เรามาที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ โรงเรียนเราก็มีเตรียมความพร้อมไว้สำหรับ การสร้างไดรฟ์เพื่อ แชร์ความรู้ต่างๆไว้ให้กับคุณครูนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แต่ในส่วนของโรงเรียนเดี๋ยวผมจะทำไว้ทีหลังนะครับ ถ้าท่านเปิดลงมาที่เว็บของโรงเรียนบ่อกรุวิทยาเราเนี่ยนะครับ search ก็ได้ โรงเรียนบ่อกรุวิทยามีขึ้นมาเยอะแยะนะครับหรือบ่อกรุวิทยา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อมาแล้วนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยนะครับจะมีลิงก์แหล่งเรียนรู้นะครับครูณัชพลครูประกรณ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็คลิกไปที่ แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ครูณัชพล ขอนำเสนอนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวจะให้คุณครูได้ ทำอะไรเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ผมได้รวบรวมไว้นะครับก็คือสร้างไซต์นั่นแหละนะครับก็จะมีนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ เว็บสอนทุกสาระจริงๆแล้วก็คือทั้งหมดนะ อันนี้ก็มีลิงก์ ดี แอล ไอ ที ดี แอล ที วี นะครับคราวนี้สื่อเนี่ยนะครับ ดี แอล ไอ ที วิดีโอ ผมเก็บไว้ในไดรฟ์แล้วนะครับ ถ้าคุณครูคลิกมานะครับก็จะเข้าสู่ไดรฟ์ได้เลยนะครับอันนี้คือนะครับ คณิตศาสตร์มหนึ่งมสองมสามสมมุติ สักนะครับเอา เอาคณิตศาสตร์จำนวนเต็มอ่า ก็ double click ได้เลยนะครับเนี่ยขึ้นไว้ในไดรฟ์เราหมดแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นไว้ให้เรานานแล้ว ก็สามารถเลือกดูได้ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนให้นักเรียนนะครับ คลิปหนึ่งก็จะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้เวลาช่วงไหน
สี่กับห้าแสดงว่าสี่มันทำไมคะน้อยกว่า
อันนี้เด็กเขาก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะครับ
ห้าแต่ถ้าเรามีสิบเทียบกับห้า สิบจะมีค่ามากกว่า
อ่า
มากกว่าห้าสองมันทำไมกว่า
หรือคุณครูอาจจะดูเพื่อที่จะเตรียมการสอนเป็นเรื่องๆได้เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่อง
มากกว่าหรือศูนย์มันทำไมกว่าสอง น้อยกว่าศูนย์มันทำไมกว่าสี่
อ่าก็อ่าพอก่อนนะครับ มีอยู่หลายเรื่องนะครับเยอะแยะหมดเลยนะครับอันเนี้ย ก็เลือกดูตาม วิชาหรือตามเนื้อหาสาระของเรานะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิต นะครับ ดูอีก ก็จะมีอะไรครับ จริงๆแล้วพอลิงก์มาแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่อันนี้ได้เลยนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นสาเหตุที่ผมลิงก์ตรงนี้เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยนะครับคนอื่นเข้ามาเนี่ยไม่ได้อันนี้ผมเปิดลิงก์อัตโนมัติเฉพาะตรงนี้นะครับให้คนอื่นได้ดูหมดเลย วิดีโอสองก็จะมีอิงกับแมทนะครับดูแมท อ้าว เพราะฉะนั้นมหนึ่งมสองมสามสมมติว่าอยากจะให้มสามดูเตรียมความพร้อมแล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับเรื่อง พื้นที่ผิวอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เปิดดูได้นะครับอันนี้ห้าสิบสี่นาที
นะครับเราก็ใส่ด้วยสูตรนี้เลยเศษหนึ่งส่วนสองคูณ
เห็นไหมครับ เด็กเขาก็จะเรียนพร้อมกับเราได้เลยนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ
สิบหกคูณด้วยส่วนสูงคือ สามสิบสอง
อ่า ต่อไป ก็จะมี ดี แอล ไอ ที วิดีโอสามวิดีโอสี่อะไรก็แล้วแต่นะครับเข้ามาดูได้เลยอันนี้คือการ มีเนื้อหาสาระไว้ให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่อง การรวบรวมสื่อต่างๆนะครับเข้ามาไว้ใน ในเขาเรียกว่าในเว็บไซต์ของเราเดี๋ยวจะให้คุณครูสร้างเว็บไซต์โดยใช้ Google Site แบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรามีข้อมูลเราเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วนะครับนอกจากสื่อต่างๆเหล่านี้คุณครูอาจจะสอนออนไลน์โดยใช้ Google Hangout Meet นะครับหรือ อาจจะใช้ Facebook หรืออาจจะใช้ ไลน์ ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เปิดให้มากมายหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะสอนเขาได้ ออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณครูไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกับพวกเราไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ